ชัยภูมิภูมิใจสวมใส่ผ้าไทย ด้วยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการส่งเสริม และสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย เพื่ออนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญา ด้านการทอผ้า โดยรณรงค์ให้ประชาชนสวมใส่ผ้าไทย ผมจึงขอเชิญชวนข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิ หันมาสวมใส่ผ้าไทยให้เป็นวิถีชีวิตในการดำเนินกิจวัตรประจำวัน ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ แก่กลุ่มอาชีพและประชาชนในพื้นที่ และเพื่อร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย ให้คงอยู่คู่ชัยภูมิตลอดไป
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายกอบชัยบุญอรณะ ได้เน้นย้ำและส่งเสริมให้มีการแต่งกายชุดผ้าไทย อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน ก็คือวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ ขอนำเรียนในส่วนการแต่งกายชุดผ้าไทย จังหวัดชัยภูมิได้ดำเนินการ มีการลงนาม MOU ของโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดกับทุกภาคส่วนในหน่วยงาน และภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน รวมทั้งสิ้น 46 หน่วยงาน มีการลงนาม MOU ร่วมกันในเดือนมีนาคม ได้จัดกิจกรรมสตรีอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ชัยภูมิ ได้มีการลงนาม MOU ระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน โดยท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ท่านประธานสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ดร.วันดี กุญชรยาคง จุนเจริญ ได้ลงนาม MOU กับผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัด คณะกรรมการพัฒนาสตรีอีก 16 อำเภอ โดยมีการเดินแบบแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไทย และมีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ทุกอำเภอได้มีการลงนาม MOU 16 อำเภอ และกิจกรรมหนึ่งที่เราได้ส่งเสริม คือในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าผ้าไทย ชุดผ้าไทย และเครื่องแต่งกาย มีการแปรรูป มีการจัดแสดงและจำหน่ายในสถานที่ต่างๆ ที่ผ่านมามีการจัดงานเที่ยวชิมช็อป OTOP วิถีไทย งานสุดยอดไหมดีศักดิ์ศรีชัยภูมิ และงานเก๋ไก๋ผ้าขาวม้า งานมหัศจรรย์ผ้าไทยชัยภูมิ ซึ่งจากที่ได้มีการรณรงค์แต่งกายชุดผ้าไทยทุกภาคส่วน อย่างต่อเนื่อง ไปพร้อมๆกันทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ภาคประชาชน จนทำให้มีการตอบรับในเรื่องของความนิยมเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะการแต่งกายชุดผ้าไทยให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวัน จากการที่มีการส่งเสริมการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ในสถานที่ต่างๆ ทำให้มียอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทผ้าเครื่องแต่งกายในปีพ.ศ. 2563 มียอดจำหน่ายถึง 1,131 ล้านบาท ถือว่าเป็นยอดจำหน่ายที่เพิ่มขึ้น จากการที่เราได้ส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่องจากทุกภาคส่วน และได้มีการร่วมมือร่วมใจกัน ทั้งภาครัฐ เอกชน พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ก็ทำให้มีกระแสการตื่นตัวการแต่งตัวชุดผ้าไทยอย่างหลากหลาย จะเห็นว่าการแต่งกายชุดผ้าไทยมีการรายงานทางช่องทางต่างๆ ทางแอปพลิเคชัน โดยเฉพาะช่องทาง Facebook ช่องทาง LINE Twitter และช่องทางอื่นๆ เราก็มีการรณรงค์ส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ในเดือนธันวาคมนี้มีการคัดเลือกหน่วยงานชุมชน หรือองค์กรต้นแบบที่มีการส่งเสริมการแต่งกายชุดผ้าไทยอย่างต่อเนื่อง โดยมีการมอบรางวัลในที่ประชุม ถือว่าเป็นมิติหนึ่งที่เราให้ขวัญและกำลังใจสำหรับผู้ที่ ได้ร่วมรณรงค์ส่งเสริมการแต่งกายชุดผ้าไทยของจังหวัดชัยภูมิ ตามมาตรการการสวมใส่ผ้าไทยจังหวัดชัยภูมิ ดังนั้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ทั้งชาวจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดอื่นๆ ได้ช่วยกันรณรงค์สวมใส่ผ้าไทย ของแต่ละจังหวัด เพราะว่าการสวมใส่ผ้าไทยเป็นการอุดหนุนกลุ่มผู้ประกอบการพี่น้องของเราที่อยู่ในชุมชน เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่าน ที่ท่านได้อุดหนุนไป ก็จะกระจายรายได้ไปสู่ชุมชน ให้มีกินมีใช้หลายๆครอบครัว เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก เป็นการอนุรักษ์สิ่งที่ดีงามสืบสานกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ถือว่าให้ทุกท่านช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยของทุกจังหวัด